ข้อหนึ่งเร็ว
วันเกิดตรงกับศัพท์ใด
เอาข้อไหน Birthday เนาะ
Birthday
เขียนสวยนะเนี่ยดูหน้าถัดไปที่ดูหน้าถัดไป หน้าถัดไปก็สวย โอเคนะ เข้าใจนะ เข้าใจนะหรือเปล่า ค่ะชมพู
เธอกำลังทำอาหาร ใช้ประโยคใด
เอาข้อไหนคะหนึ่งหรือสองคะ
ข้อหนึ่งค่ะ
She is อะไร
She is cooking.
Good แพรชมพูเขียนสวยนะเอาดูของเมื่อวานนี้สิเอาเปิดของเมื่อวานนี้สิเมื่อวานนี้อ่านข้อที่เธอเขียนอ่ะที่เธออ่านให้ครูฟังอ่ะเมื่อวานนี้ ฉัน
ฉันเดินทางไปโรงเรียนโดยรถยนต์ คำว่ารถยนต์ ใช้คำศัพท์ใด
เอาข้อไหนคะ ข้อหนึ่งหรือสองคะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งอ่านว่าอะไรรถยนต์
ค่ะ
โอเค good โอเค good เมื่อวานไม่ชัด